เน้นเรื่องการสร้างความตระหนักรู้เรื่องภาวะโลกร้อนเนี่ยครับ อยากทราบว่าในมิติของธรรมะถ้าเราจะนำมาเพื่อทำให้โลกมันเย็นลงน่าอยู่ขึ้นลดการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างเพื่อนมนุษย์เราจะทำยังไงได้บ้างครับท่าน
สังคมของ พระพุทธศาสนาเนี่ย พุทธเจ้านี่ท่านอยู่กับธรรมชาติ ท่านอยู่กับธรรมชาติอยู่กับความสงบ แล้วก็ หลักของพระพุทธเจ้าส่วนใหญ่ มหาวิทยาลัยของโลกนี่อยู่กับป่า อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็การสร้างสรรค์ในสังคมนี่พระพุทธเจ้าท่านใช้ให้เมตตา ท่านตรัสว่าโลโกปถัมภิกาเมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลก เมตตาตัวนี้ จะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้โลกเนี่ยสงบ เพราะว่าทุกวันนี้คนเราเนี่ย จิตใจมันเล่าร้อนเกินเพราะมันอยากได้อยากมีอยากเป็น ก็คือโลภโกรธหลงเนี่ย ความโลภนำมาซึ่งความโกรธ แล้วก็ทำให้เกิดความหลงรักหลงชังหลงเกลียดหลงโกรธกัน จนผลที่สุดก็ทำลายล้างกัน ที่คือลักษณะที่ไม่เย็นเลยแต่ถ้าคนเอาธรรมะมาใช้ในลักษณะของการที่ประพฤติธรรมโดยเฉพาะ ข้อที่ว่าเรามีธรรมะ ธรรมะโดยแปลโดยความหมายก็คือว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ยังไม่ให้สัตว์ตกไปสู่ที่ชั่ว แต่ในอีกความหมายนั่นก็คือสัจจะแปลว่าความจริง หมายถึงว่าอยู่กับธรรมชาติไม่ฝืน แล้วก็สามก็คือโดยความหมายของคำว่าธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือมันเป็นอย่างไรก็อยู่อย่างนั้น อย่างสมมติว่าเราอยู่คนอยู่ในป่าเขาก็อยู่แบบธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องฝืน ไม่เหมือนคนในเมือง เพราะนั้นคนในเมืองถ้าจะอยู่มันมีตึกมีเล่ มีบ้านมีเรือนแล้วก็อยู่ด้วยเมตตา เพราะนั้นเมตตาธรรมเนี่ยจะค้ำจุนโลกไว้อยู่อย่างคนมีใจเย็นอยู่ด้วยศีลอยู่ด้วยธรรมอยู่ด้วยเมตตาธรรมนี่คือธรรมะที่พุทธเจ้าท่านใช้ในการปกครองคน แล้วก็ถ้าคนปฏิบัติมากๆเยอะๆเนี่ย ใจคนจะเย็น ถ้าคนใจเย็นก็ หมายถึงว่าไม่ไปทำร้ายซึ่งกันและกันแล้วโลกก็เป็นสุข ตามหลักของพุทธเจ้าแบบนี้ง่ายๆเนาะ
จะกลับขอพลังและกำลังใจในการทำภารกิจนี้ให้สำเร็จลงครับ Cool the World ครับ
Cool the World เนี่ยก็ทำให้โลกเย็น สิ่งที่โลกจะเย็นได้เนี่ยเราต้องลงเอาศีลธรรมกลับมา เพราะนั้นเอาศีลธรรมเป็นตัวนำ ตามหลักของพุทธศาสตร์ ศีลธรรมนี่แหละ ที่จะทำให้โลกเย็นขึ้นเพราะคนเนี่ย หลงทาง คนหลงทางเนี่ยเราจะเดินให้กลับมาสู่ทางได้ เราต้องชี้เขาให้เห็นด้วยปัญญา นั่นก็คือว่า ให้สอนให้เขาเนี่ยกลับมาดูใจตัวเอง นี่แหละธรรมชาติและใจจะเย็นเพราะว่าคนปฏิบัติธรรมแล้วไม่มีใจร้อนคนปฏิบัติธรรมจะมีความสุขุมเยือกเย็นอยู่กับสิ่งทุกสิ่งได้อยู่กับท่ามกลางสิ่งที่ แดดจะร้อนเปรี้ยงแต่ใจเย็น ถึงว่าคนที่ใจร้อนเนี่ย ถึงจะอยู่ในห้องแอร์เขาก็เดือดร้อนอยู่เองเพราะฉะนั้นเราอยู่กับธรรมะอยู่กับศีลธรรม ช่วยกันรณรงค์เอาศีลธรรมกลับคืนมา นั่นแหละปลูกธรรมชาติแห่งพุทธเกษตร ดินแดนในพุทธเกษตรพระเจ้าใช้คำว่า โพธิ หมายถึงผู้รอการตรัสรู้ โพธิเนี่ยเราหว่านเม็ดพืชคือเม็ดโพคือการเข้าใจความรู้แจ้ง และก็ปัญญา ให้ไปสู่ใจคนเยอะๆให้คนมีศีลให้คนมีธรรม นี่แหละจะทำให้โลกเย็นขึ้นเพราะว่า ถึงเราจะสร้างห้องแอร์เยอะๆมีห้องแอร์อยู่ มีรถติดแอร์อยู่ แต่ก็ไม่ทำให้เราเย็นได้ นอกจากธรรมะ ถ้าเราสร้างธรรมะให้เกิดขึ้นในใจคน เป็น room cool center เนาะ นั่น cool center
Cool Center
นี่แหละ เราสร้างห้องที่มันมีศีลธรรมกลับมาสู่ใจเรานั่นก็คือศีลสมาธิปัญญาของพุทธเจ้านี่แหละจะทำให้เราพบกับสิ่งดีๆงามๆและโชคดีชีวิตเราเนี่ยจะอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมจะเป็นอะไรก็ตามเถอะ เราอยู่ด้วยศีลธรรมแล้ว เมตตาธรรมกันแล้ว โลกสงบ โลกเย็น ถึงกับคนจะมากมายมหาศาลเท่าไหร่ แต่ถ้าอยู่ด้วยลักษณะของศีลธรรม ไม่มีคำว่าเดือดร้อน